ข่าว Mister Knight Diamond ค่ะ
ก็วันนี้นะฮะก็เป็นการเปิดตัวแถลงข่าวของ Mr. Knight Diamond เนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยน็อตนะฮะกับคุณมิลินนะครับหรือมิลินแบงคอกนะฮะก็เราเป็น
มิลิน
partner จับมือกันทำโปรเจกต์ประกวดเวทีผู้ชายเซ็กซี่ขึ้นมานะฮะก็เป็นการเฟ้นหาเพชรทั้ง
อืม
15 เม็ดด้วยกันนะฮะแล้วดูว่าวันที่ 1 พฤษภาคมนี้แบบว่าใครจะเป็นเม็ดที่สมบูรณ์ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะจริงๆจุดมุ่งหมายของเราอยากได้อะไรจากเวทีนี้คะ
ตอนแรกแรกสุดนะคะคือในเวที Mr. Knight Diamond เราต้องการเฟ้นหา brand ambassador ของ Mirin Bangkok นะคะ แล้วเราต้องการที่จะต่อยอดให้เด็กสามารถที่จะทำทั้งเข้าวงการบันเทิงและทำในส่วนอื่นที่ร่วมกับธุรกิจในเครือเราค่ะ
เป็นธุรกิจ
ค่ะคนแบบไหนเพชรแบบไหนที่เราตามหาคะ
จริงๆแล้วเนี่ยคือทุกๆคนเนี่ยเป็นเพชรหมดเลยนะมีความสามารถหมดเลยนะเพียงแต่แค่ว่าณวันนั้นเนี่ยความสามารถของเขาจะจุดประกายออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับว่ามันต้องมีทั้ง
อืม อืม
talent มีทั้ง smart มีทุกสิ่งทุกอย่างไม่งั้นเราจะทำตามคอนเซ็ปต์ครับว่า Smart Sexy Stylish ซึ่งใน Smart Sexy Stylish ต้องเป็นอยู่หนึ่งในนั้นแต่ว่าเป็นอยู่ในนั้น number one
การแข่งขันดูมี mentor ด้วยคือมันจะเป็นการแข่งที่ดุเดือดไหมคะ
มันก็ไม่ได้ดูเดือดอะไรมากมายครับเพราะว่าเราถือว่าคือด้วย mentor ทั้งหมดเนี่ยคือเป็นลูกๆเราที่เคยผ่านงานกันมาด้วยกันนะฮะแล้วก็ทุกคนก็มาช่วยน้องๆ
อืม
ถือว่าช่วยเหลือน้องๆมากกว่าอยากให้น้องๆเขาแบบเป็นคนที่มีคุณภาพตรงนี้ครับ
ค่ะอย่างวันนี้ก็มีการ
เห็นว่าผู้เข้าประกวดแต่ละคนคือไม่จำกัดเลยว่าจะมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยเราทำไมถึงเปิดกว้างในขนาดนี้
โอกาสครับ
ค่ะ
เปิดโอกาส
โอกาสเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกเลยฮะว่าเด็กทุกคนเนี่ยบางคนเนี่ยก็เคยถ่ายเซ็กซี่มาก่อนอะไรเงี้ยเคยเป็นดาวทวิตเตอร์อะไรเงี้ยเราก็ต้องยอมรับซึ่ง
ดาว
ทุกคนอาจจะเคยเห็นผลงานของน้องมาบ้างแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยคือถ้า ไม่มีเวทีเราเนี่ยเขาไม่สามารถประกวดเวทีไหนได้เลยถูกไหมฮะแต่อย่าลืมว่าคนกลุ่มนี้
เปิด อืม
เขามีความสามารถเขามีของ
อืม
เราไม่ควรที่จะไปแบบปิดกั้นเขาว่าเฮ้ยมึงถ่ายโป๊มามีรอยสักถ่ายไม่ได้นะไม่ได้ไม่ใช่ เราคือมนุษย์เราคือคนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวทีเนี้ยที่น็อตกับคุณมิลินเปิดออกมาเนี่ยนั่นคืออันดับแรกพอยแรกคือโอกาส
อืม
สำคัญที่สุด
เปิดโอกาส
ถามเขามาก่อนเขามาสมัครเขารู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าเขาต้องโชว์หน้าโชว์ตาให้ทุกคนเห็นตัวเป็นๆเลย
เขายอมรับและเขารู้สึกว่าเขาดีใจมากบางคนนะอย่างน้องป่านร้องไห้เลยนะตอนเก็บตัวเขาบอกว่า เฮ้ยแบบผมน่ะไม่เคยคิดว่าผมจะต้องมาประกวดที่นี่และผมได้คุยกับแม่และแม่บอกว่าลืมมันไปทิ้งทุกอย่างไปไม่ต้องสนใจอดีต
แบบนี้ อืม เริ่มใหม่
เรา เลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกที่จะเป็นและทำมันให้ดีได้
อืม
กลัวไหมคะว่าถ้าในอนาคตเกิดน้องเขาดังขึ้นมาเราก็จะมีอะไรตามมาทีหลังมีข่าวแบบ
ใช่รวมถึงด้วย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราเปิดเองก่อน
คือเป็นเวทีโอกาส
เปิด ให้โอกาสเรายอมรับไงฮะยอมรับเปิดก่อนเลย
อืม อืม
จะเปิดอีกทีก็ไม่เป็นไรซ้ำแล้ว
อ่า
นึกออกไหมฮะเปิดก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย
เปิดกันเลย
เปิดก่อนเลยเพราะว่าจริงๆแหละเขาก็เลือกเกิดไม่ได้คือคนเราจะเดินทางผิดพลาดแบบนั้นมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับเพียงแต่แค่ว่าเฮ้ยวันนี้แบบเอาวะเริ่มต้นใหม่ตรงนี้แต่ถ้าคนไหนที่จะถ่ายเซ็กซี่เราก็ไม่ปิดกั้น
อืม อ่า อืม
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถูกต้องไหมครับเพียงแค่ว่าให้มันอยู่ในระบบและระบอบของมันให้ถูกต้องแค่นั้นเอง
เราต่อยอดกับเขายังไงบ้างกับ ประเภทคนที่เข้ามาอย่างเงี้ยครับเราพอเสร็จถ้าเขาได้รางวัลหรือเขายังไงเราจะต่อยอดยังไงในวงการบันเทิง
เสร็จแล้ว
เนี่ยฮะต้อง
อ่า
ก็ในเรื่องของ ที่อย่างที่น็อตบอกไปนะคะเวทีตรงนี้คือเวทีแห่งโอกาสนะคะแล้วก็ เราเปิดกว้างทางบริษัทเองเราทำสาย entertainment อยู่แล้วเราก็เปิดกว้างเรา welcome น้องๆที่เขากล้า ในอย่างหนึ่งที่เขามีคือตรงนี้คือเขามีความกล้ามีความกล้าที่จะทำกล้าที่จะแสดงออกนะคะเราก็จะพยายามต่อยอดตรงนี้กับเขาได้แน่นอนเพราะว่าอย่างมิรินและบริษัทในเครือเราก็มีความมั่นใจว่าเราสามารถที่จะพาเด็กพวกนี้ไปได้แล้วก็เราไม่ได้กลัวในเรื่องของกังวลในเรื่องของกระแสเพราะอย่างที่แม่น็อตบอกว่าเราเปิดแล้ว
ใช่ เปิดแล้วเปิดก่อน
เราเปิดแล้วและที่สำคัญคือเราเป็นเวทีที่มีแบบฉบับเป็นของตัวเอง
ของตัวเอง
นั่นคือข้อแก้ตัวไม่ใช่
ใช่ อันนี้คือ keyword ของเรา
วันนี้ วันนี้ก็เปิดโอกาสให้กับสาวๆด้วยในเวที Inner
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะยังไงคะวันนี้
ก็วันนี้มาเป็นจริงๆก็เป็น Ambassador นะคะให้ Miss Inner Thailand ค่ะก็เป็นเวทีเซ็กซี่แหละแต่เวทีเซ็กซี่ในที่นี้ค่ะมันมีอะไรที่มากกว่าเซ็กซี่อย่างที่บอกไปตอนข้างในว่าเวทีเซ็กซี่ค่ะนอกจากเซ็กซี่แล้วยังมีความสามารถยังมีแฟชั่น
อืม
ยังมี inner ที่หลายๆคนบางคนอ่ะเขาอาจจะมีละค่ะแต่บางคนไม่รู้จริงๆว่าตัวเองอ่ะเป็นคนมีของอย่างที่แม่ว่าก็อยากเปิดโอกาสอยากให้หลายๆคนเปิดใจกับเวทีนี้ด้วย
อ่า
อันนี้คือเปิดใจถึงขั้นว่า
ค่ะ
มีประวัติมายังไงเราก็รับหมดเลยใช่ไหมคะ
จริงๆมีประวัติมายังไงในความหมายเนี่ยคือประวัติอย่างเรื่องเซ็กซี่อย่างเงี้ยเราก็โอเคไม่ปิดกั้นแต่ถ้าประวัติลักเล็กขโมยน้อยขโมยของฆ่าคนตายเราก็ไม่เอา
เออ อะไรอย่างนั้นก็ไม่ได้
ถ้าประวัติอย่างนั้น่เราก็ไม่เอา
ใช ใช่ค่ะถูกต้อง
อันนี้คือกำลังรับสมัครอยู่
เปิดรับสมัครวันนี้เป็นวันแรกนะคะก็เข้าไปที่เพจได้นะคะใน
ค่ะ
Miss Inner Thailand ค่ะก็ฝากด้วยค่ะ
ค่ะ ของเวทีนี้ก็จะสร้างปรากฏการณ์หน้าใหม่ของประเทศไทยเลย
ใช่ ใช่ครับใช่
ค่ะ
<laughs> ค่ะใช่แล้ว
ก็ถือว่านะฮะก็อยากให้แบบติดตามกันต่อไปนะฮะเพราะว่าเราอันนี้เป็นการครั้งแรกนะฮะแล้วก็จะทำปีต่อไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อยากให้พี่ลินฝาก
พี่มิลินฝากดีกว่าค่ะพี่มิลินฝากด้วย
มิลินคะ
อยากขอฝากเวที final ของเวที Mr. Knight Diamond นะคะวันที่ 1 พฤษภาและที่สำคัญเราเปิดรับสมัครแล้วสำหรับ Miss Inner ขอฝากเวที
เวท ใช่ค่ะ
Miss Inner เชิญชมได้ที่เพจ Miss Inner Thailand นะคะ ค่ะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ